ครับผมสวัสดีครับผม นะฮะสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คือ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิต แนะนำ สมุนไพรรักษาโรค กระเพาะ นะฮะ กระเพาะลำไส้อักเสบนะครับ นี่ครับ นี่เป็น สมุนไพรชนิดหนึ่งที่อยู่อยู่สูงมากเลยนะครับ ยอดต้นไม้ใหญ่เลยนะครับผม ตอนที่ ดิบๆนะครับ เป็นสีเขียวนะครับผม นะฮะ แล้วก็ ข้างในนะครับเป็นสีม่วงนะครับผม แล้วมันจะมี มีไซส์มีไซส์เล็กๆอยู่นะฮะมีไซส์เล็กๆอยู่ด้วยนะฮะดึงออกนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ จะมาสาธิตให้ดูวิธีทำนะครับ ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆแบบนี้ สองลูกก็พอนะครับ ต่อไข่หนึ่งหนึ่งฟองไข่หนึ่งฟองถ้าคุณ รับประทานง่ายหนึ่งฟองยิ่งเป็นการดีแต่ถ้าคุณ รับประทานค่อนข้างยาก ก็ต้อง สองฟองนะครับผมนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ คือต้องเอามาแช่ แช่ในแก้วน้ำขนาดนี้นะครับ นะครับ ดูดีๆนะครับเอามาแช่ปลาไว้หนึ่งคืน หนึ่งคืนนะ นะครับ แช่ไว้หนึ่งคืนตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามานะครับ มีด มีดก็มาซอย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  หลังจากเราซอยเสร็จแล้วมันจะเป็นชิ้นยาวๆนะฮะยังไม่ได้นะ ต้องเอามาซอยอีกทีซับอีกทีเอาเละเลยเอาให้เละเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับผม นะฮะดู แต่ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ต้องสาม ต้องสามชิ้นนะฮะต้องสามลูกนะครับเป็นลูกเล็กๆแบบนี้ต้องสามลูกนะครับลูกใหญ่สองลูกก็พอแล้วนะครับถ้าเป็นลูกเล็กต้องสามนะครับผม
นี่เด้อ ตอนเราแช่ น้ำครบ ตามกำหนดมันออกมามันจะเป็นสีนี้นะ เนาะ ตอนตอนเขาว่าไปทำอินทันว่ามันจะออกมาเป็นสีม่วง ตอนตอน ยังไม่ไหม้นะเป็นสีม่วงนะเดี๋ยวนี้มันออกมาเป็นสี สีนี้เนาะ สี เหลืองกับโบแมนสีแดงกับโบแมนม่วงกับโบแมน คล้ายๆสีม่วงเนาะ ครับผม นี่ครับยาที่เราเอามาผสมใส่ตีใส่ไข่นะฮะ ตีใส่ไข่แบบนี้นะครับ ดูดูใกล้ๆครับ ตีใส่ไข่แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราตีใส่ไข่แล้วนะครับผม ก็ไม่ดูเหมือนไม่พอเอาใส่อีกนิดนึง นี่ฮะ ตีใส่ไข่แล้วเราก็เอามาเทใส่ แล้วก็มาเทใส่ถุงยางก็ได้ หรือว่าหรือไม่เอาก็เอาเอาไอใบตองนะฮะ ใบกล้วยนะฮะ ใบกล้วยคือที่เหมาะสมที่สุดนะครับ หรือไม่ก็ถ้าถ้าหากเราไม่มีใบตองใบกล้วยนะครับผม พูดลาวพูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็ใส่ถุงยางได้นะครับ แล้วก็เอาไปนึ่ง นึ่งสุกแล้วก็กินนะครับ และส่วนไอ้นี่นะครับ ส่วนไอ้นี่ก็คือต้มกินไข่ หลังจากเรานึ่งไข่กินเสร็จแล้ว แล้วก็ดื่มอันนี้ตาม กินอันนี้แล้วก็ดื่มอันนี้ตามนะฮะ ง่ายๆนะครับ ครับ นี่นะครับ คือเราเอามานึ่งนะครับ ใส่หม้อหุงข้าวก็ได้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ปิดใส่อ่าโอเค หลังจากมันสุกแล้วก็เอาออกนะครับผม ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไข่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาของไข่ที่สุกออกมาก็เป็นแบบนี้เองนะครับ กินไข่แล้วก็ดื่มน้ำที่ต้มร้อนๆแบบนี้ตามไปทุกเช้าทุกเช้านะครับผม ทำกินทุกเช้านะครับ ก่อนอาหารทุกๆครั้งครับ แล้วอาการของคุณจะค่อยๆหายไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ